สวัสดีค่ะป้าตุ้ยค่ะ มังคุดป้าตุ้ยก็แก่เต็มที่แล้วค่ะ กำลังจะออกไปขายเลย เดี๋ยวมาชมกันนะ อันนี้น้องๆมาจากประเทศลาวค่ะ มาช่วยป้าเก็บของแล้วก็ตอนนี้กำลังขนขึ้นรถ เดี๋ยวจะออกไปขายกันค่ะ จัดขึ้นรถกันแล้วค่ะ วันนี้ไม่รู้ราคาจะเป็นยังไง มังคุดป้าช่วงนี้เขาก็จะ ป้าไปขายที่ลงนะคะเขาก็ไปส่งเมืองจีนอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ขายในประเทศค่ะ ในประเทศตอนนี้แพงเราต้องรอกินของถูกๆค่ะ ไปค่ะ ยายเป็นคนขับไปขายเองเลยค่ะ ไปกันเลย
คุณยายก็ขับรถเก่งนะทุกคน
ไปกันเลยค่ะ ป้าไปขายเอง เอ้ย ออกจากสวนแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าต้องตั้งใจขับก่อนนะ ป้าอายุเยอะแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าออกไปถึงที่ขายแล้วป้าจะถ่ายให้ดูอีกคนหนึ่ง ค่ะ ป้าเดินทางจากสวนป้า สวนป้าชื่อสวนสุธิดาค่ะ ป้าออกจากสวนไปถึงลง ที่ขายมังคุดประมาณ 17-18 โลนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ไม่มีใครถ่ายให้ป้าค่ะ เพราะป้าขับรถคนเดียวค่ะ ค่ะ เต็มอย่างนี้นะคะมังคุดป้า ป้าถึงลงแล้วค่ะ อันนี้พนักงานที่ลงก็ค่อยๆเอาของลง เพื่อจะนำไปชั่งค่ะ อันนี้เขาต้องหยิบออกนะคะ เพื่อจะเอามา ให้มันซ้อนตะกร้ากันได้
สวยมานี่
ถ้าล้นมากนี่ ถ้าล้นนี่เขาไม่สามารถจะมาซ้อนตะกร้าได้ค่ะมันทับกันแล้วมันแตก ค่ะ เดี๋ยวเริ่มชั่งเลยค่ะ ชั่งทีละสองอย่างนี้นะคะ เขาก็ทำกันอย่างนี้เลยค่ะ
เกินครึ่งโล4944
ป้าก็ขายเสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่ตะกร้าเปล่ากลับบ้านค่ะ ตะกร้าสวนสุธิดา แล้วก็เอาตะกร้าที่ลงเข้ามาด้วยค่ะ วันนี้ได้ราคาโลเท่านี้เองค่ะ55 บาทค่ะ ชาวสวน ไม่ได้อะไรมากมายหรอกค่ะ แล้วแต่ทางลงจะกำหนด